สนับสนุนโดย จัดจ้านเข้าถึงเครื่องแกงชูชี ชูชีปลาซาดีนจากสามแม่ครัว อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ เบเรสการองพื้นสูตรน้ำปกปิดติดทน 59 บาทที่7-Eleven ยาสีฟันเทพไทย ใช้นิดเดียวปากสะอาด ก็อยากให้ลองเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nine Entertain นะคะ แพรพิมรดาค่ะ
ผมเต๋อรัตนันนะครับผมต้องบอกว่าเป็นเวลา 3 เดือนแล้วนะครับผมที่เราสูญเสียนางเอกมากความสามารถแตงโมภัทรธิดาไปอย่างไม่มีวันกลับ ซึ่งจริง ๆ หลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยรายการ Nine Entertain ของเราก็เกาะติดสถานการณ์รายงานความคืบหน้า โอ้ก็ได้ยังแข็งแรงอยู่เลยเสียงเนี่ยยังเป๊ะอยู่เลยอ่ะ
ใช ใครอยากไปชมนะคะ ตอนนี้บัตรขายเรียบร้อยแล้วนะคะ การแสดงจะเริ่มวันที่ 11-12 มิถุนายนนี้ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย รีบไปซื้อบัตรกันค่ะ
ครับผมตอนนี้พาคุณผู้ชมไปพักกันสักครู่นะฮะ ช่วงหน้ากลับมาวันนี้บันเทิงต่างประเทศนะครับผมเคนแมคคินนอนรวมไปถึงพีทเดวิสันหมดเวลาของการทำหน้าที่พิธีกรใน Saturday Night Live แล้วฮะ
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูก เดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
จะทันไหมเนี่ย
อ๋อลองนี่ พ่อเราใช้บริการบ่อย ขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรัก ให้คุณเสมอมา 50 ปี เส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ความอร่อยจากเลทุกแผ่นเริ่มจากที่นี่ไง จากไร่ธรรมชาติที่ดี ผลผลิตที่มีคุณภาพ ส่งตรงจากฟาร์ม
สู่เลทุกซอง สุขวนไปเลยครับ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่า ซื้อของที่ไหนคุ้มที่สุดช็อปสนุกที่สุดของความคุ้ม ต้องช็อปมาเนีย สินค้าราคาดี การันตีคุณภาพโดย MCOT สั่งซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นของใช้ภายในบ้าน สินค้าไลฟ์สไตล์ สินค้าเพื่อสุขภาพ ความงาม และอื่น ๆ อีกมากมาย มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม ลดสูงสุดถึง 70%ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 31 พฤษภาคม 2565
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
เทพไทยให้ใช้แค่นิดเดียว ไม่คิดว่าปากจะสะอาดครับ แต่พอลองใช้ปุ๊บปากสะอาดไม่น่าเชื่อ สะอาดทั่วทั้งช่องปากเลยครับ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ปากสะอาดจริง ๆ ครับ
ปัญหาในการถูพื้นบ้านที่คุณเคยเจอแบบนี้จะหมดไป วันนี้ช็อปมาเนียขอเสนอสปินม็อบไม้ม็อบถูพื้นพร้อมถังปั่น ยอดขายอันดับหนึ่งในช็อปมาเนีย วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษจากสปินม็อบมาให้ ในชุดประกอบด้วยถังม็อบ 4 ถัง ไม้ม็อบ 4 อัน และผ้าไมโครไฟเบอร์อีก 8 ผืน รวมมูลค่าปกติ 2,200 บาท เราลดพิเศษเหลือเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น สนใจสั่งซื้อโทร 02-853-8989 02-853-8989 ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2564 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 สปินม็อบไม้ม็อบถูพื้นพร้อมถังปั่น ใช้งานง่ายด้ามจับถนัดมือ ด้ามจับเป็นสแตนเลสแข็งแรงทนทาน ยืดหดได้ตามการใช้งาน ผ้าไมโครไฟเบอร์ซึมซับน้ำได้ดี สามารถทำความสะอาดได้หลายพื้นผิว ถังปั่นเป็นสแตนเลสไม่เป็นสนิม ทนต่อแรงปั่นแห้งได้ดี ตัวถังมีล้อเคลื่อนย้ายได้สะดวก มีจุกปล่อยน้ำทิ้ง ไม่ต้องออกแรงยก ตอบโจทย์คุณแม่บ้านได้อย่างแน่นอน วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษจากสปินม็อบมาให้ ในชุดประกอบด้วยถังม็อบ 4 ถัง ไม้ม็อบ 4 อัน และผ้าไมโครไฟเบอร์อีก 8 ผืน รวมมูลค่าปกติ 2,200 บาท เราลดพิเศษเหลือเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น สนใจสั่งซื้อโทร 02-853-8989 02 989 ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2564 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565
กินส้มตำต้องมีตะวันถึงจะแซ่บสุดๆแซ่บ
กินกับลาบก็แซ่บกับน้ำพริกหนุ่มกล้ำ
กินกับเครื่องดื่มก็เข้ากัน กินด้วยกันม่วนกว่า ตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
เฮ้ย นี่มันเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลนี่ แต่ก็อร่อยเหมือนกันเลยอะจะเป๊ปซี่หรือเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาล
ก็อร่อยเหมือนกัน
ซัมเมอร์นี้ลองเลยเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน
สนับสนุนโดยเยลลี่ปีโป้เจนไหนยังไงก็ปีโป้ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์ เมื่อมีอาการคัดจมูก ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองสิคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆรสหมูสับและหมูสับต้มยำเข้มข้นจนต้องเบิ้ล ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ขอแนะนำเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมอาปาเช่ I love อาปาเช่
บันเทิงเทศค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้เนี่ยเห็นพี่เต๋อบอกว่าเราจะพูดถึงเรื่องของเคทพีทในรายการ
ครับผม
Saturday Night Live คือเกิดอะไรขึ้นพี่
ครับผมเคทแมคคินนอนและพีทเดวิสันนะฮะนี่ก็เป็นรายการที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดูมา 47 ปีแล้ว Saturday Night Live นะฮะปกติก็จะมีการเปลี่ยน host หรือว่าพิธีกรทุกๆซีซั่นอยู่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงคิวอำลาของเคทแมคคินนอนแล้วก็พีทเดวิสันแล้วฮะ